ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง workflow นะครับที่จะเปลี่ยนตัวของภาพสินค้าของเราให้กลายเป็นวิดีโอแบบ UGC หรือว่า User Generated Content อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพที่ผมใช้นะครับ ก็คือเป็นตัวของรองเท้าแตะ ทีนี้ผมจะให้ดูตัวของ Output ก่อนนะครับ มี สอง เวอร์ชันนะ มีทั้งเป็นเวอร์ชันไทยแล้วก็เป็นทั้งตัวของเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวของภาษาอังกฤษก่อนนะครับ
So these are the L zero zero fives. I really like the adjustable Velcro straps here. See that little emblem? Super comfy for long walks.
ทีนี้มาดูตัวของภาษาไทยกันบ้างนะครับ
Sabai mak.
อ่ะโอเคนะครับ ก็ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะลื่นไหลกว่าเนาะแต่ว่าตัวของภาษาไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปแก้ตัวของ prompt เพิ่มเติมนิดนึงก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูตัวของ workflow กันครับ step by step ว่าใช้อะไรบ้าง แล้วก็ตัวของขั้นตอนการทำงานนะครับ เริ่มจากจุดไหนแล้วก็ไปจบที่จุดไหนนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีตัวของ Google Drive นะครับ ไว้เก็บตัวของไฟล์รูปภาพ แล้วก็ตัวของ Image Analyzer นะครับ เอาไว้ทำการวิเคราะห์ตัวของรูปภาพสินค้าของเรา ถัดมาจะเป็นตัวของ Image Prompt นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการสร้างตัวของ prompt รูปภาพให้เรานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างตัวของ Image Gen นะครับ ก็ใช้เป็นตัวของ Banana ของตัวฝั่ง Google นะครับ Nano Banana ตัวของวิดีโอ prompt นะครับ ก็จะสร้างด้วย node นี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้ตัวของ Veo นะครับในการสร้างตัวของวิดีโอ Final ออกมา เริ่มจากตัวของ node แรกนะครับ node แรกจะเป็นการสร้างตัวของฟอร์มเนาะ อันนี้ฟอร์ม Submit ก็สามารถที่จะ set up ตามผมได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวของชื่อนะครับ Title แล้วก็ตัวของ Description นะครับ อันนี้จะเป็นตัวของข้อความสินค้านะครับ ก็คือเป็นเหมือนเป็น Image Description เนาะ เป็นตัวของข้อความภาพประกอบนะครับ เราจะใส่ก็ได้หรือว่าเราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ Upload ไฟล์ ตัวของฟอร์มก็จะเซตไว้แค่นี้นะครับ node ถัดมาจะเป็นตัวของ Google Drive นะครับ ตัวของ Google Drive ก็เลือกตัวของโฟลเดอร์มาครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของไฟล์รูปภาพที่ได้ทำการอัปโหลดไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาตัวของไฟล์พวกนี้เนี่ยไปส่งให้ตัวของ Banana กับตัวของ Veo ในการทำ Image Gen ต่อนะครับ แล้วก็ทำพวกของวิดีโอต่อไป ใครที่ยังไม่มีตัวของ Account นะครับ ก็ทำการกด Create New Credential นะครับตรงนี้ แล้วก็ไปเอาตัวของ Client ไอ ดี แล้วก็ Client Secret นะครับ มาใส่ใน สอง ช่องนี้ มาที่ตัวของ Google Cloud นะครับ เลือกตัวของ Console นะครับ ก่อนอื่นก็ล็อกอินให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็มาที่ขีดสามขีดนะครับ มาที่ตัวของ เอ พี ไอ ครับผม มาที่ตัวของ Credential นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกด Create New ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัวของ OAuth Client ไอ ดี นะครับ อันนี้ก็เลือกเป็นตัวของ Web Application นะครับ แล้วก็ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะเป็นตัวของ n แปด เอ็น ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวของ Authorize Redirect ยู อาร์ แอล ตรงนี้ ให้เรากลับมาที่ตัวของ n แปด เอ็น นะครับ แล้วก็ Copy ตัวของ ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็มาใส่ใน ช่องนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด create ได้เลย แล้วก็เอาตัวของ Client ไอ ดี นะครับ Client Secret มาใส่ในส่วน สอง ช่องนี้ แล้วก็จะมีปุ่มตัวของ Sign in ข้างล่างให้นะครับ ก็ทำการล็อกอินตัวของ Google ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการขอ permission ต่างๆเนาะขอสิทธิ์ยืนยันนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เปิดทุกช่องได้เลยนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการเลือกตัวของโฟลเดอร์ขึ้นมาหนึ่งโฟลเดอร์ ก็ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า product image นะครับ ก็จะเป็นตัวของโฟลเดอร์นี้ ทีนี้ถัดมาหลังจากที่เราทำการอัปโหลดไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ตัวถัดมาก็จะใช้เป็นตัวของ image analyzer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ prompt เนาะ ตัวของ prompt ก็จะใส่ไว้ประมาณนี้นะครับ ตัวของ prompt นะครับ เราก็จะทำการบอกให้ตัวของ OpenAI เนี่ยทำการวิเคราะห์รูปภาพที่เราส่งเข้าไป แล้วก็ output ออกมานะครับ เป็น format ก็คือ YAML format นะครับ ก็คือมันจะมีตัวของชื่อแบรนด์ มีตัวของสี มีตัวของลักษณะต่างๆนะครับ ถัดมาจะใช้เป็นตัวของโมเดลนี้นะครับ จี พี ที โฟร์ โอ Latest ก็เป็น จี พี ที โฟร์ โอ รุ่นล่าสุดนะครับ อันนี้คือมันมันเป็นล่าสุดแล้วนะ ตัวของ จี พี ที ห้า ยังไม่เข้ามาในส่วนนี้นะครับ ก็ใช้เป็นตัวของ สี่ โอ Latest ถัดมานะครับ ก็ทำการลากตัวของ Web Content Link นะครับ จากตัวของ Google Drive เนาะ จะเป็นอ่ะตรงนี้นะครับ Web Content Link ก็ทำการลากมาใส่ field นี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะส่งตัวของ Image จากตัวของ Google Drive เนี่ยให้ตัวของ OpenAI ทำการวิเคราะห์รูปภาพนะครับ ก็ลากตัวลิงก์นี้มาวางได้เลยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นการใช้เป็นตัวของ Node เอ ไอ Agent นะครับ มี สอง ส่วนนะครับ ก็คือเป็นตัวของ user message ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ system message นะ อันนี้ก็เป็น prompt สำหรับให้ตัวของ เอ ไอ เนี่ยทำการสร้าง prompt รูปภาพขึ้นมานะครับ สามารถที่จะ screenshot แล้วก็ไปแกะกันได้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการใส่สไตล์ใส่บริบทต่างๆ เข้าไป ให้ตัวของ เอ ไอ รับผิดชอบตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ user message นะครับนี่มี สอง ส่วนเนาะ ตัวแรกนะครับก็คือตัวของ on form submission เนี่ย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวของ message ที่ที่เราเป็นคนใส่เข้ามานะครับ จาก node นี้นี่ on form submission นะครับนี่ message นี้เนาะ ก็สินค้าเกี่ยวกับอะไร หรือว่าจะ add detail เพิ่มเติมนะครับ ก็ใส่เข้ามาได้เลย ลากมาวางในช่องนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ สอง ก็คือตัวของ content นะครับ message content อันนี้ก็มาจาก node ก่อนหน้า ก็คือมาจากตัวของ analyze image นะครับ นี่ตรงนี้ content ตรงนี้นะครับ ก็ลากมาใส่ในตัวของช่องนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเอาตัวของ prompt ทั้งหมดนี้นะครับ ให้ เอ ไอ ทำการสร้างรูปภาพขึ้นมาให้เรา นะครับ ถัดมาก็จะส่งคำสั่งนี้ให้ตัวของ Nano Banana ผ่านตัวของ Fal เอ ไอ นะครับ ก็ให้เราเปิดเข้ามาเป็นตัวของ เอช ที ที พี request นะครับ method ยู อาร์ แอล ก็เป็น post นะเพราะเราต้องการจะส่งคำสั่งไปนะครับ แล้วก็ตัวของ ยู อาร์ แอล ก็เป็น ยู อาร์ แอล endpoint นี้นะครับตัวของ เอ พี ไอ doc นะครับก็จะมีเขียนบอกนะครับใช้เป็น ยู อาร์ แอล endpoint นี้เนาะ method เป็น post นะครับเพื่อที่ว่าเราจะส่งคำสั่งให้ตัวของ Fal ทำงาน ส่วนตัวของ authentication นะครับ ก็จะใช้เป็นตัวของ generic credential type นะครับ แล้วก็เลือกเป็น header auth นะครับ header auth นะครับ แล้วก็ถัดมาก็เป็นตัวของ for key เอาตัว เอ พี ไอ ของ Fal นะครับมาใช้งานนะครับ ให้เรากด create new ได้เลยครับ ช่องแรกนะครับ ให้เราใส่เป็นตัว authorization นะครับ ตรงนี้ ก็ใส่ในส่วนของช่องนี้ ส่วนตัวของ password นะครับ ตัวของ key ก็เป็น key space for key นะครับพิมพ์ key เข้าไปก่อนแบบนี้นะครับ key แล้วก็ space แล้วก็เอาตัวของ เอ พี ไอ ของ Fal เอ ไอ มาใส่นะครับ มาที่ตัวของ dashboard นะครับ มาที่ตัวของ profile มาที่ account นะครับ มาที่ตัวของ เอ พี ไอ key นะครับ แล้วก็ทำการกด create new ได้เลยนะครับ ตรงนี้ เราก็ทำการ copy ตัวของ key เนี่ยมาวางในช่องนี้นะครับ ต่อหลังคำว่า key space ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการส่งคำสั่งให้ตัวของ nano banana นะครับ ตัวของ body ก็จะเป็นตรงนี้เนาะมีตัวของ prompt นะครับอ่าก็เป็น prompt นี้ prompt มาจากไหนก็มาจากตัวของ node เอ ไอ agent ก่อนหน้านะครับนี่ตรงนี้เลย image prompt นะครับก็แค่ลากมาใส่เนาะแล้วก็ตัวของ image ยู อาร์ แอล นะครับก็มาจากตัวของ Google Drive นะครับนี่ตรงนี้ จะเป็นตัวของ web content นะครับนี่ก็จะตรงกันนะครับ เป็นตัวของ web content เนาะก็แค่ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะใช้เป็นตัวของ wait node เนาะ wait node ก็คือรอให้ตัวของ Fal เนี่ยทำการสร้างรูปภาพให้เสร็จก่อน อันนี้ผมจะรออยู่ที่ ห้า วินาทีนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มตัวของ node เอช ที ที พี request เข้ามานะครับ ก็จะดึงตัวของ status นะครับ ยู อาร์ แอล นะครับ มาวางในช่องนี้ เพื่อที่ว่าเราจะทำการเช็คตัวของ status นะครับ ถ้ามันเป็นตัวของ complete แล้วเนี่ยก็ให้ไปต่อ ถ้ามันยังไม่ complete นะครับ ก็ให้มันไปวน loop ใหม่นะครับนี่รอก่อน ห้า วิเช็คตัวของ status ถ้า complete ก็ไปต่อ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ complete นะครับ ก็ให้มาวน loop ใหม่แบบนี้นะครับกลับมานิดนึงนะครับ ตัวของโมเดลเนี่ยก็ผมจะใช้เป็นตัวของ โอ นะครับ หรือว่าใครจะใช้เป็นตัวของ จี พี ที ห้า ก็ได้นะ ก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับตรงนี้ ส่วนตัวของ Credential Account นะครับ ก็กด create new ได้เลยครับ ตัวของ key ให้เรามาที่ตัวของ OpenAI นะครับ มาที่ตัวของ เอ พี ไอ Platform นะครับ แล้วก็มาที่ Setting มาที่ เอ พี ไอ Key นะครับทำการกด generate เอ พี ไอ key ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ copy key มา แล้วก็มาใส่ในตัวของ เอ พี ไอ key ช่องนี้นะครับ ส่วนตัวของ organization ไอ ดี อันนี้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ก็ปล่อยว่างไว้ แล้วก็ทำการกด save ได้เลย ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ output parser นะครับ นี่ก็จะทำการบอกว่าเป็นตัวของ image prompt นะครับ แล้วก็รูปแบบเนี่ยเป็นตัวของ string ก็คือเป็นเป็นรูปแบบข้อความนะครับ ก็ให้ตัวของ แอล แอล เอ็ม เนี่ยทำการสร้างมาใน format นี้ ถัดมาตัวของ node if นะครับ node if ก็คือเราก็จะทำการลากตัวของ status นะครับ ตรงนี้ลากมาใส่ในช่องนี้อ่าแล้วก็ is equal to นะครับ ก็คือมันต้องเท่ากับคำว่า complete นะครับ ถึงจะสามารถไปต่อได้ มันจะมีตัวของ true กับ false เนาะ ถ้าถ้าตัวของ condition ตรงกันก็เป็น true นะครับ ถ้าเกิดว่ามันมันผิดจากเงื่อนไขนี้ก็จะเป็น false ถัดมาก็เป็นตัวของ เอช ที ที พี request นะครับ method ที่ใช้ก็เป็น get เนาะ get ตัว get ตัวของวิดีโอ แล้วก็เอาตัวของ response ยู อาร์ แอล นะครับ ตรงนี้มาลากมาวางช่องนี้นะครับทำการ verify ตัวตนด้วยนะครับ ก็ใช้เป็นตัวของ generic credential type นะครับ เป็นตัวของ header auth นะครับ แล้วก็ตัวของ for key ที่เราได้ทำการ connect เอาไว้ สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นตัวของ node ที่จะมาดูตัวของรูปภาพนะครับ ที่เราสั่งให้ Nano Banana ทำการสร้างขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปภาพกระเป๋าเนาะ พอดีว่าผมอัปโหลดตัวของกระเป๋าเดินทางนี้เข้าไปนะครับ ก็จะได้รูปภาพมาแบบนี้ ถัดมานะครับ หลังจากที่เราได้ตัวของรูปภาพมาแล้วเนาะ เราก็จะทำการมาที่ตัวของ เอ ไอ Agent นะครับ สร้าง node นี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าเราจะสร้างตัวของ prompt วิดีโอขึ้นมานะครับ นี่ก็จะใช้เป็น prompt นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของ prompt ในการสร้างวิดีโอเนาะ มี สอง ส่วนนะครับ ก็จะเป็น on form submission นะครับ นี่ก็จะเป็น node นี้ แล้วก็ลากตัวของ field นี้มาใส่ครับ image description นะครับ ก็เป็นเหมือนคำอธิบายรูปภาพที่เราเป็นคนกำหนดเองเนาะ แล้วก็อีกอันหนึงก็จะเป็นตัวของ analyze image นะครับ ก็มาที่ตัวของนี่ครับ OpenAI Analyze Image นะครับ แล้วก็ทำการลากตัวของ field นี้มา field content นะครับ ลากมาใส่ในช่องนี้ ตัวของ output เนี่ยก็จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวของ prompt ที่เราจะทำการสร้างตัวของวิดีโอขึ้นมา ถัดมานะครับ ตัวของ System Prompt ก็จะเป็นตัวของรูปแบบเนาะว่าให้ เอ ไอ เนี่ยทำการสร้างแบบไหนนะครับ มีลักษณะมีกฎเกณฑ์อะไรบ้างนะครับ ก็สามารถที่จะ screenshot copy ไปได้นะครับ ตรงนี้ ถัดมาก็จะใช้เป็นตัวของ Node เอช ที ที พี request นะครับ ในการเรียกใช้งาน ตัวของโมเดล วี โอ ที นะครับนี่ วี โอ ที Fast Image to Video นะครับ ก็จะเป็นตัวของโมเดลนี้ ตัวของ endpoint เนี่ยก็จะเป็นตัวของ endpoint นี้นะครับ นี่ก็คือ Q for run นะครับ for เอ ไอ วี โอ ที Fast Image to Video นะครับ ส่วนตัวของการ authorization นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ใช้เป็นตัว genetic credential type นะครับ เป็น header auth แล้วก็ตามด้วยตัวของ for key นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ body นะครับที่เราจะส่งไป มีตัวของ prompt นะครับ prompt ก็ลากมาจาก node ก่อนหน้าเนาะ เป็นตรงนี้นะครับ image ยู อาร์ แอล นะครับ ก็มาจากตัวของ node ที่ชื่อว่า เอช ที ที พี request สาม นะครับ นี่มาจากตัวของ node นี้เนาะนะครับ ก็ทำการลาก ยู อาร์ แอล ตรงนี้มานะครับ ลากมาวางได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวของ ยู อาร์ แอล นี้ไปเปิดในตัวของเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะมีรูปภาพขึ้นมาเหมือนกัน นี่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะทำการส่งตัวของ prompt นะครับไป แล้วก็ส่งตัวของรูปภาพที่จะให้ตัวของ วี โอ ที เนี่ยสร้างวิดีโอขึ้นมานะครับ ก็ทำการส่งไป สอง ส่วนนะครับ มีตัวของ prompt แล้วก็ตัวของ image เป็น reference นะครับ ส่งไป ถัดมาก็จะเป็นตัวของ wait node เหมือนเดิมครับ wait node อันนี้ก็จะรอนานหน่อยเนาะ รอ ยี่สิบ วินะครับ แล้วก็ทำการเช็คตัวของสถานะเหมือนเดิมครับ นี่ก็ลากตัวของ status ยู อาร์ แอล นะครับ ลากมาใส่ในช่องนี้ แล้วก็ method ก็เป็น get เนาะทำการตรวจสอบสถานะเหมือนเดิม ถ้าตัวของสถานะมันเป็น complete นะครับ ก็ให้เป็น true นะ ถ้าเป็นอย่างอื่นก็เป็น false ไปนะครับ ก็ให้มันกลับไปที่ตัวของ wait node ใหม่ ทีนี้ตัวของ final นะครับ ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล นี้นะครับ response ยู อาร์ แอล เนาะ ก็ลากมาวางใน field นี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวของวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นตัวของ ยู อาร์ แอล นี้ node ถัดมานะครับ ก็ใช้เป็น เอช ที ที พี request เหมือนเดิม แล้วก็ลากตัวของ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ มาใส่ในช่องนี้ method ก็เป็น get เพราะว่าเราต้องการจะ get ตัวของวิดีโอมานะครับ final จะได้แบบนี้นะครับ
This bag is self-propelled. It's lightweight and very comfortable to walk with.
ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำการเปลี่ยนหรือว่าแก้ตัวของ prompt นะครับ ก็สามารถมาแก้ได้ที่ตัว node นี้นะครับ เอ ไอ Agent เนาะ ตัวของ prompt ในการที่จะให้ตัวของวิดีโอเนี่ยเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สไตล์การพูดนู่นนี่นั่นก็สามารถมาแก้ได้ที่ตัวของ System Prompt นะครับ ตรงนี้ ตัวของ prompt เนี่ยก็สามารถที่จะทดลองมาปรับแต่งตัวของ System Prompt ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้เป็นเป็นแบบ demo เนาะก็ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้งานจริงเนี่ยก็อาจจะต้องมาทำการแก้ prompt ให้เข้ากับสไตล์ของคุณนิดนึงนะครับ ก็มาแก้ในส่วนนี้ได้เลย โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับการทำตัวของ UGC Video User Generate Content ประมาณนี้ครับ